จิตไม่เข้าฐานดูออกเปล่า
ดูออกครับ ฟุ้งอยู่ครับ
ใช่และเจ้าออกข้างนอก
ใช่ครับ
นั้นบริกรรมช่วยมันบริกรรมไปเรื่อยบริกรรมไม่ใช่บังคับจิต บริกรรมไปด้วยใจที่สบายอย่าไปกดจิตนี้กดจิตแล้ว
ครับใช่ดูออกครับ
ดูออกป่ะ เสียงมึงหลอยอีกแล้ว เห็นไหมว่าแต่ละคนนะ มีสิ่งจำนวนมากที่ support กระทั่งเสียง เสียงกูด้วย กูก็ support กู แต่กูมีหน้าที่รู้ของกู มึงก็ไปรู้ของมึง ซัดไหม
ใช่ครับ ไอ้ที่อาจารย์บอกว่าเมื่อกี้ครับไอ้ที่ว่าส่งจิต ไอ้ข้างนอกอันนี้นี่ผมเพิ่งมารู้ว่าอ๋อ มันพยายามทำให้ตัวเองตื่นใช่ไหมครับ พยายามทำให้ตัวเองตื่นแต่จิตมันไม่ได้เข้าฐานใช่ไหมครับ
คือล่าเนี่ยมีปกติชอบเล้าจิต
ครับ
เล้าจิตขึ้นมาอย่างเงี้ย จริงๆอ่ะ หลวงพ่อไม่เคยสอนให้เล้าจิตนะมีแต่ว่าสติเกิดจากจิตจำสภาวะธรรมได้เราดูสภาวะไปเรื่อยแล้วก็ ตอนที่สภาวะธรรมเกิดแล้วถ้าสภาวะธรรมเนี่ยจิตดูบ่อยๆแล้วจิตจนจิตจำได้แล้ว มันเกิดเอง สติมันเกิดขึ้นมาเองหรือไม่ก็ ไอ้ความรู้สึกรู้เนื้อรู้ตัวที่มันมีสมาธิอยู่กับเนื้อกับตัวเนี่ย มันจะไม่เกิดจากการที่ล่าพยายามตรึงไว้ เพราะว่าพยายามตรึงไว้เนี่ยมันตรึงไว้ด้วยโลภะ นึกออกป่ะ จิตที่ดี ที่มีสมาธิที่ดีเนี่ยมันไม่ได้เกิดจากโลภะที่พยายามตรึงไว้ นึกออกป่ะ ถึงบอกว่าใจที่เป็นธรรมดาถึงจะดีใจที่เป็นธรรมดาเนี่ยมันไม่ได้มีโลภะที่จะรักษาไว้ แต่ว่าถ้าคนไม่ได้ฝึกอ่ะ พอใจที่เป็นธรรมดาปุ๊บมันจะหลงตลอดเวลานึกออกว่ามันจะเคลื่อนไปเบอเบอเออไป นักปฏิบัติเนี่ยถึงต้องฝึกไงคือเป็นกระบวนการของการฝึกจิต จริงๆก็คือเป็นกระบวนการของการฝึกให้เรามีเครื่องมือที่พร้อมที่จะเรียนรู้ตัวเอง นี่ไอ้เครื่องมือที่พร้อมที่จะเรียนรู้ตัวเองเนี่ย ถ้าเราฟัง ที่ครูบาอาจารย์เทศน์หรืออ่านหนังสือ บอกตามตรงว่าสมมุติบัญญัติอะ บางทีมัน เวลาเราแปลสมมุติบัญญัติที่ครูบาอาจารย์พูดอะ ใจเราก็จะแปลตาม background ของเรานึกออกปะ มันก็จะแปลว่าที่ดีต้องอย่างเงี้ย นึกออกปะ บอกว่า ให้รู้เนื้อรู้ตัวอย่างเงี้ย นักปฏิบัติจำนวนมากก็จะพยายามทำความรู้เนื้อรู้ตัว อย่างเงี้ย ซึ่งไม่ใช่ละ นึกออกยัง เหมือนกับที่เรากำลังพยายามเล้า พยายามวุบขึ้นมา วึบขึ้นมาให้จับที่ร่างกายอะไรเงี้ย เนี่ยกำลังทำอยู่
ให้ตัวเองเบิกบานอย่างเงี้ยครับที่จริง พยายามกระตุ้นให้ตัวเองเบิกบานไว้ก่อนอย่างเงี้ย
จริงๆเหนื่อยมากเลยจริงๆอ่ะ
เหนื่อยครับเหนื่อย
รู้สึกว่ามันมีภาระ
ครับใช่ครับ
ความเบิกบานของมึงนะตามมาด้วยความน่าสงสารอย่างยิ่ง เพราะอะไรต้องพยายามเล้าให้ตัวเองเบิกบาน จริงๆก็คือ ทำแล้วทุกข์ต่างหาก เพราะทำแล้วใจมีภาระ
อ๋อ ที่ทุกวันนี้ที่ผมเห็นทุกข์ก็เพราะว่า พยายามทำตัวเองให้เบิกบานมากเกินไปอย่างเงี้ยใช่ไหม
ที่จริงเนี่ยที่หลวงพ่อเทศตอนเช้านะทุกครั้งที่กระทบผัสสะใจจะกระเพื่อมไหว ตัวนี้ทุกข์อยู่แล้วถ้าเราเห็นแต่เราไม่เห็นเนี่ยจริงๆ เหตุของความทุกข์นั้นมีเยอะมากเลย แต่ขมวดลงมาไม่เกินปัญหา อย่างทำไมเราต้องเล้าอย่างนี้เรื่อยๆ อะไรสั่งอ่ะ
จิตมันสั่งแล้ว
อะไรสั่งจิตมึงอ่ะ
ความความโลภอยากปฏิบัติ
ใช่ไหมตัณหา
ตัณหา
เราอยากให้ใจเราเป็นอย่างนี้
ใช่ครับ
เนี่ยพอเรารู้ทันเราเล้าน้อยลงเราไม่เล้าแล้วรู้สึกไหมมันร่มเย็นมันสงบรู้เนื้อรู้ตัวมากกว่าเมื่อกี้
ครับ
แยกออกยัง
แยกออกครับ
เข้าฐานมากขึ้นด้วยดูออกป่ะ